สวัสดียามเช้าค่ะ เช้านี้นะคะทุกคน เปลี่ยนจากดื่มกาแฟมาเป็นต้มน้ำขิงดื่มยามเช้าๆกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ดิฉันก็ใส่น้ำขิงนะคะ ต้มไปได้ประมาณน่าจะ2 นาทีแล้วแหละ น้ำมันก็กำลังเดือดเนาะ หั่นขิงเป็นแว่นๆแบบนี้เลยค่ะ นี่น้ำสีขิงนี่ก็กำลังออกมาแล้วค่ะ แล้วตอนนี้แม่ลินก็จะใส่นะคะสะระแหน่ลงไป ต้มน้ำขิงผสมสะระแหน่ดื่ม ตอนเช้าๆค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปต้มดื่มดูนะคะ เราลองเปลี่ยนจากดื่มกาแฟมาเป็นดื่มน้ำขิงกันดูค่ะ เพื่อสุขภาพของคนวัย50ขึ้นค่ะ <laughs> อีกไม่กี่วันนะคะแม่ลินก็จะเต็ม50แล้วเนาะ ก็ลองดื่มกาแฟมาหลายปีแล้ววันนี้ลองมาเปลี่ยนเป็นดื่มน้ำขิงบวกน้ำสะระแหน่กันดีกว่าค่ะ ลองดูนะ เคยได้ยินเคยดูมาว่าเขาบอกว่าทำกลิ่นตัวให้หอมได้โดยไม่ต้องใช้น้ำหอมนะคะ มีพี่คนหนึ่งเขาดื่มน้ำสะระแหน่นี้แหละค่ะ เป็นประจำนะ แล้วก็มีเพื่อนทักว่ากลิ่นตัวทำไมหอมหอมมันออกมาจากข้างในนะคะ ทุกคน เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ใช้น้ำหอมนะ เขาดื่มน้ำสะระแหน่เป็นประจำ ดิฉันก็เลยมาลองดูค่ะ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยกลิ่นของขิงนะคะ เพราะว่าขิงเขาก็จะหอมอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะมันเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวแม่ลินก็จะใส่ในแก้วนี้นะคะ ใส่ลงไป นี่นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปต้มดื่มดูนะคะทุกคน เพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเรากันค่ะ